ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ struct นะครับ ต้องการประกาศ struct ที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานนะครับ ว่าพนักงานคนนี้นะครับ มีชื่อว่าอะไร แล้วก็มีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ มันก็มีสองส่วนนะฮะ struct นี่มีสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของชื่อนะครับ ชื่อเก็บเป็นเป็น string นะครับ ก็เขียนไว้ว่า char นะครับ char แล้วก็ตั้งชื่อตั้งชื่อของอันนี้นะครับว่า name นะใช้เก็บชื่อพนักงานนะครับ ความยาว สามสิบสอง นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ เก็บเงินเดือนนะสมมติว่าเป็นเลขกลมๆเลขลงตัวแล้วกันนะ เป็นเลขที่ลงตัวนะครับ ก็ใช้ int นะฮะเก็บเงินเดือนพนักงานได้นะครับโอเคครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับมาใส่ไว้ใน struct นะฮะที่ชื่อว่า employee นะครับ struct employee ก็เป็นข้อมูลพนักงานนะฮะ employee ปีกาเปิดนะฮะแล้วก็ปีกาปิดนะครับ คราวนี้เพื่อความสะดวกในการอ้างถึงนะครับ ปกติเนี่ยตัวแปรตัวนี้เวลาอ้างถึงข้อมูลชุดนี้ทั้งหมดทั้งหมดใช่ไหมครับ ต้องใช้คำว่า struct employee นะครับในการประกาศนะครับตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ต้องใช้พิมพ์ว่า struct แล้วก็วรรค employee แล้วก็ชื่อตัวแปรนะครับ ซึ่งเราต้องการให้เขียนโปรแกรมได้สะดวกมากขึ้นนะฮะ แล้วก็เขียนคำนี้เข้าไปครับคำว่า typedef นะครับบอกว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะครับว่า struct employee เนี่ยสามารถที่จะเขียนใหม่นะครับ ด้วยชื่อนี้ได้ครับ ชื่อ employee นะครับ ตัว e ใหญ่ได้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นการประกาศนะครับโครงสร้างข้อมูลที่เก็บชื่อแล้วก็เงินเดือนนะครับ ครับ ต่อไปก็ดูการใช้งานนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นโค้ดที่เขียนใน main แล้วกันนะครับ ก็เขียนตรงนี้ไปเข้าไปนะครับ int main นะครับ ฝั่งนี้นะนะครับ int main ปีกาเปิด แล้วก็ปีกาปิดนะครับ ต้องการประกาศพนักงานขึ้นมาคนหนึ่งครับนะมีชื่อว่าจอห์นนะครับ เงินเดือนหนึ่งหมื่นนะครับ ผมก็เขียนเข้าไปครับว่า employee นะครับ สังเกตว่าอันนี้เป็นตัว e ใหญ่นะครับ ซึ่งสมมติถ้าเราไม่เขียนอย่างนี้นะครับ เราก็เขียนว่า struct employee นะครับ แบบสีเขียวก็ได้นะครับ ค่าเท่ากันนะครับ ก็อันนี้เป็น type นะครับ type คือเป็นชนิดข้อมูลนะครับ employee นะครับ แล้วก็มีตัวแปรครับชื่อชื่อ e นะครับ ตัวแปร e นะครับ อันนี้นะครับ สมมติต้องการจะบอกว่าพนักงานคนนี้มีชื่อว่าจอห์นนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นนะผมก็เขียนว่า e เท่ากับนะครับแล้วก็ใส่ค่าเข้าไปครับ บอกว่าเนี่ยจอห์นนะครับ แล้วก็เงินเดือน หนึ่งหมื่น นะครับ นะครับ ก็คือจอห์นนะครับจะใส่ในส่วนของ name นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่น ใส่ในส่วนของ salary นะครับ แต่ถ้าเขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะ compile compile ไม่ผ่านนะครับ ต้องมีการ casting นะครับ ข้างหน้าด้วยนะครับ ก็ cast ที่หนึ่งครับ ผมก็แทรกโค้ดเข้าไปตรงนี้ครับ แทรกว่าวงเล็บนะฮะ employee นะครับ ก็เป็นการแปลงข้อมูลนะครับให้ match กันนะสองสองฝั่งเท่ากับนะครับ ซ้ายกับขวาให้ตรงกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราจะปริ้นค่ามาดูนะครับ ผมก็เขียนโค้ดตามนี้ครับ บอกว่าเนี่ย printf นะครับ printf วงเล็บนะฮะ วงเล็บปีกาแล้วก็เครื่องหมายคำพูดนะครับ percent s นะฮะต้องการปริ้นชื่อมาดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปริ้นเงินเดือนมาดูนะฮะก็เป็น percent d dog นะครับ แล้วก็ new line นะครับนะส่งข้อมูลไปนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ e dot name นะครับ อันนี้คือ s ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ e dot นะครับ แล้วก็ salary นะครับ อันนี้ก็คือ เปอร์เซ็นต์ d ตัวนี้ครับ เงินเดือนเป็น integer นะครับ ก็พิมพ์มาดูได้ครับ ก็พิมพ์ว่าจอห์นวักหนึ่งหมื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ อ่าต่อนะครับ สมมุติว่าพนักงานคนนี้นะครับ อีกหน่อยเนี่ย ได้ขึ้นเงินเดือนครับนะ ขึ้นเงินเดือนก็เขียนว่า e dot นะครับ แล้วก็ salary นะครับ เท่ากับ สองหมื่น นะ โอ้ จากเดิม หนึ่งหมื่น ปุ๊บขึ้นเป็น สองหมื่น เลยนะครับ เขาก็ดีใจมากครับนะ เขาก็จะเปลี่ยนนะชื่อตัวเองนะครับ e dot name นะครับ เท่ากับ Jane นะครับ เปลี่ยนชื่อนะจากจอห์นเป็นเจนนะครับ เขียนอย่างนี้นะครับ บรรทัดนี้ compile ผ่านนะครับ บรรทัด บรรทัดนี้นะผ่านนะ บรรทัดถัดไปนะครับ compile ไม่ผ่านนะครับนะอันต้องอย่างนี้ต้องลบทิ้งนะฮะ ต้องต้องเขียนใหม่ครับนะ การที่จะนำข้อมูลที่เป็น string เนี่ยไปใส่ในใน name เนี่ยนะครับ ต้องใช้เรียกฟังก์ชันครับนะ เรียกฟังก์ชันชื่อนี้ครับ string copy นะฮะ str แล้วก็ cpy นะครับ string copy นะครับ ก็ก็ก๊อปไปใส่ในนี้ครับ ใน e dot name นะครับ แล้วก็เอาค่า Jane นะครับเข้าไปใส่ใน e name นะครับ งั้นถ้าเขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะ compile ผ่านแล้วคำสั่งนี้นะครับ ที่เหลือก็พิมพ์มาดูเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้คำสั่งพิมพ์แบบเดิมมาดูได้นะครับ ก็จะขึ้นว่า Jane สองหมื่น นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การ สร้าง type ใหม่นะครับ เป็น ชนิดข้อมูลที่ประกอบด้วย ชื่อนะครับที่เป็น string นะครับ แล้วก็มีเงินเดือนเป็น integer นะครับ แล้วก็ลอง ใส่ข้อมูลเข้าไปข้างในนะใช้วิธีนี้นะครับ หรือไม่ก็ แยกใส่ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ เขียนว่า e salary เท่ากับ สองหมื่น นะครับ แล้วก็ copy คำว่า j เนี่ยใส่ใน name เอาก็ได้เหมือนกัน นะครับ